งานนี้เป็นงานออกแบบโลโก้ค่ะ ใครอยากดูคลิปตอนวาดก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ปันลงไว้ได้นะ เดี๋ยวปันจะซูมให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็จะตั้งใจวาดมากๆเหมือนเดิมเลย งานโลโก้ชิ้นนี้ลูกค้าสั่งให้ปันผลิตเป็นสิ่งของหลายอย่างมากๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่ลูกค้าให้ปันสั่งผลิตให้นะคะ อย่างแรกก็จะเป็น stickers อันนี้ขนาดด้านกว้างสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วนะคะ เป็น stickers คุณภาพอย่างดีเลยนะคะ กันน้ำลอกออกไม่มีคราบกาวนะ เนื้อ stickers ก็จะมีความยืดหยุ่นแบบนี้เลยนะ อันนี้ปันไม่ได้ดึงของลูกค้านะคะ จะเป็นงานที่เกินออกมานะ ลายสกินคมชัดสวยมาก ต่อมาก็จะเป็นพวงกุญแจค่ะ ขนาดด้านกว้างสุดจะอยู่ที่ประมาณ 5 เซนนะ ลายสกินคมชัดสีสดสวยแบบนี้เลย แล้วก็อะไหล่เนี่ยไม่กองแกงนะคะ เป็นอะไหล่อย่างดีนะ ลูกค้าก็สั่งให้ปันผลิตให้ 2 ชิ้นนะคะ แบบนี้เลยน่ารักมาก ต่อมาก็จะเป็นหมอนอิงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้าอย่างดีนะคะ ลายสกินก็คือคมชัดเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นแบบพิมพ์ลายหนึ่งด้านนะคะ นุ่มนิ่มมาก ต่อมาอย่างสุดท้ายก็จะเป็นผ้าห่มนะ ขนาดประมาณ100คูณ150เซนติเมตรนะคะ บอกเลยว่าผ้าห่มเนี่ยสัมผัสคือนุ่มมากจริงๆ ขนาดสกินบนผ้าขนแบบนี้เนี่ยลายก็ยังคมชัดอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะ นุ่มจริงดู และนี่คือลายผ้าห่มแบบเต็มๆค่ะ น่ารักมาก บ๊ายบาย